ท่าต่อไป One-Arm Dumbbell Row ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเราจะใช้มานั่งประกอบครับจะยกทีละข้างมือค้ำไว้ ขาหนึ่งข้างวางไว้บนเบาะบนมานั่ง ครับ มือที่ถือดัมเบลหย่อนลงไป แล้วค่อยๆยกขึ้นมาชิดลำตัว5 ครั้ง 1 2 3เอาพี่พอ ยก5 ครั้ง ตามองมาทางนี้พี่อ้าว ปล่อยลงไปให้ตึงปล่อยลงไปก่อนช้าๆยกขึ้นมาช้าๆปึ๊บ1 2 3 4 5โอเค สำเร็จผอมแล้ว